กระบะหน้าหล่อกระบะทำมาค้าขายจัดให้แบบแจมๆราคาดีๆราคาเด็ดๆเน้นผ่อนสบายชุดใหญ่3คันนี้จัดให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีต้อนรับลมหนาวเลยนะลมหนาวมาพอดีเลยก็จะมีรถนะครับกระบะทำมาค้าขายทำมาหากินนะครับวันนี้จัดให้3คันนะวันนี้จัดให้3คัน เพราะว่าล็อตแรกนะล็อตแรกที่ขายไปเป็นตู้แคลรี่บอยนะเป็นตู้แคลรี่บอยธรรมดา นะอาจจะบรรทุกของได้ไม่เยอะ แต่วันนี้จัดมาให้นะครับตู้ 1.8 นะกับ REVO SMART CAB หน้าใหม่หน้าหมูป่า REVO SMART CAB หน้าใหม่หน้าหมูป่าปี 2021 หรือว่าพ.ศ. 2564 สวยๆ 3 คันรวดและก็ราคาดีมากๆนะครับราคาดีมากๆ 3 คันนี้นะสภาพใกล้เคียงกัน จัดให้ในราคาเดียวกันนะจัดให้ในราคาเดียวกันก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตพาดูสภาพรถก่อนนะพาดูสภาพรถก่อนพูดง่ายคือรถกลุ่มนี้ก็รถที่เขาขนขนมอ่ะพูดง่ายๆนะครับขนขนมขนกาแฟที่เป็นตู้แห้งนะตู้แห้งแบบธรรมดาไม่ใช่ตู้เย็นเหมือนล็อตก่อนที่ผมขายมาเป็นตู้แห้งธรรมดาตู้จากมงคลชัยบอดี้ตู้ MKC นะชื่อย่อเหมือนชื่อบริษัทผมเลยนะ MKC มงคลคากับมงคลชัย <laughs> บอดี้นะครับนี่ตัวนี้จะรถปี 2021 นะครับเฟบ 2021 หรือว่าปีพ.ศ. 2564 แน่นอนรถกลุ่มนี้คือรถบริษัทนะที่ใช้ทำมาค้าขายวิ่งส่งของนะบอดี้โครงสร้างสวยเดิมเช็คศูนย์ทุกระยะนะเช็คศูนย์ทุกระยะรถบอดี้สวยเดิมกิ๊บกิ๊บ นอกจากรถที่บอดี้สวยเดิมแล้วจุดขายจุดสำคัญเลยนอกจากตู้แห้งที่ติดตั้งมานะครับตู้ MKC ที่ติดตั้งมาแล้วก็ช่วงล่างที่เสริมมาแล้วเสริมแหนบมาแล้วพร้อมบรรทุกพร้อมซื้อพร้อมขาย ราคา ดีมาก 299,000 บาทเท่านั้นนะ 299,000 บาทผ่อนสบายเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะผ่อนสบายเดือนละ 5,000 กว่าบาทอยากได้รถไปทำมาค้าขายนะเอาเครดิตดีๆมาแลกนะส่งเอกสารครบจบผ่านรับรถสบายๆผ่อนสบายได้รถปีใหม่สภาพดีกิ๊บๆนะยางใหม่นะยางใหม่เป็น Smart Cab นะส่วนใหญ่ รถตู้แห้งตู้ทึบเนี่ยจะเป็นตอนเดียวนะครับนะคนขับอาจจะปวดหลังปวดเอวเอ็นเบาะไม่ได้แต่นี่เป็น Smart Cab นะวางของเพิ่มได้ผู้โดยสารก็สามารถไปด้วยได้นะไมล์ 150,000นะไมล์ประมาณ 150,000ทุกคันเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed Eco Mode Power Mode มีให้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะ 2 GD 2,393 cc 150 ม้าเกียร์ธรรมดา6 speed ใช้งานแบบสบายๆนะเน้นประหยัดน้ำมันเป็นหลักเน้นประหยัดน้ำมันเป็นหลักกับรถที่ body โครงสร้างสวยเดิมกิ๊บๆนะรถสวยประวัติดีเช็คศูนย์ทุกระยะนี่ตู้จะเป็นตู้ลักษณะตู้แห้ง นะครับตู้แห้งเพราะผมมี2แบบใน3แบบสิที่เป็นตู้แคลิบอยนะครับเป็นแคลิบอยเป็นตู้แห้งธรรมดาแล้วก็เป็นแบบตู้ที่เป็นตู้เย็นแล้วแต่ว่า FC มงคลคาหาตัวไหนอยากจะใช้งานตัวไหนได้หมดนะนี่จะเป็นตู้แห้งแบบธรรมดาเนี่ยแห้งๆแบบนี้เลย สำหรับขนของที่ไม่ต้องใช้ความเย็นนะเป็นขนมเย็นกาแฟอะไรว่าไปนะครับตามธุรกิจที่ท่านทำแต่ผมบอกเลยว่าล็อตนี้จัดให้แบบรถหน้าใหม่หน้าหมูป่า 299,000 บาทเท่านั้นนะ 299,000 บาทเท่านั้น สนใจคันไหนมีให้เลือก3คันนะคือง่ายๆคือมาเป็นล็อตๆเพราะว่าบางที FC อาจจะซื้อเป็นล็อตด้วยหรือบางคนอาจจะมาไม่ทันคันก่อน ผมจัดให้3คัน นะเป็นรีโวหน้าใหม่หน้า change ละหน้าใหม่หน้า change ละในเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตรกับตู้ MKC ตู้แห้งนะติดตั้งมาก็ประมาณ 110,000 บาท นะ 110,000 บาทเป็นตู้ใหม่ที่ติดมาพร้อมรถตอนนั้นตอนนี้รวมร่างกันแล้วนะขายไปรถมือ2นะพูดง่ายๆคือรถใหม่ก็รุ่นนี้600,000 กว่า ตู้อีกแสนกว่าแต่ตอนนี้ขายเพียง 299,000 นะ 299,000 จะสดจะผ่อนจะมีรถมาตีแรกตีเทิร์นจบได้ทุกเงื่อนไข โดยเฉพาะซื้อผ่อนนี่มาเลย นะผมว่าผมซื้อเซ็นผ่านทุกเงื่อนไขขอให้ไม่ติดก็พอกับรถที่ขายราคานี้นะครับ REVO SMARTCAB ตัวใหม่สภาพดีไม่เยอะนะไม่150,000ราคา 299,000 นะ 299,000 บาทจัดให้แบบเน้นๆเนื้อๆ3คันนะ3คันรวด ที่เป็นตู้แห้ง3คันที่เป็นตู้เย็นแล้วก็3คันที่เป็นตู้แบบแคลิบอยสนใจแบบไหนสภาพดีนะสภาพดีราคาดีไม่น้อยนะสนใจรุ่นไหนสายตรงหาสศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 ช่วงนี้รีโวตู้แห้งตู้ทึบตู้เย็นตู้แคลิบอยสำหรับทำมาค้าขายนะในช่วงก่อนปีใหม่นี้จัดโปรโมชั่นให้ในราคา 299,000 บาทช้าไม่ทันมาก่อนเลือกก่อนสวัสดีครับ